TalkTumMai. Build your story.
เออเคยรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่า งานไม้อะขั้นตอนที่แบบน่าเบื่อสุดๆ ก็คือตอนขัดไม้นี่แหละ แต่แต่มีคนบอกว่าจริง ๆ มันมีมุมที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะครับ เขาว่ากันว่า ขัดไม้ดีๆ ไม้ราคา สามสิบ บาท ก็ดูเป็นงาน สามพัน ได้ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ เจาะลึกเคล็ดลับจากช่างไม้กันว่า จะเปลี่ยนการขัดไม้เนี่ยให้เป็นเหมือนการทำสปาผิวไม้ได้ยังไง ให้มันผ่อนคลายขึ้น แล้วก็ดึงคุณค่าไม้ได้สูงสุด
ใช่เลยค่ะ จริง ๆ การขัดผิวเนี่ยแหละค่ะ คือตัวชี้วัดเลยนะ ที่จะแยกคนแค่ทำไม้ได้ออกจากช่างฝีมือจริง ๆ มันเหมือนเป็นเอ่อบทสนทนาสุดท้ายที่เรามีกับชิ้นงานไม้ของเรานะคะ เป็นการแสดงความใส่ใจ ความเคารพในทุกตารางนิ้วเลย ก่อนที่งานจะเสร็จสมบูรณ์จริง ๆ
โอ้ฟังดูดีจังครับ แต่ปัญหาคลาสสิกเลยนะ คือเอ่อขัดไปตั้งเยอะทำไมผิวมันยังสากๆมืออยู่เลย ไม่เห็นเรียบเนียนเหมือนเฟอร์นิเจอร์สวยๆตามร้านสักที ทั้งที่ก็ใช้กระดาษทรายขัดนะทำไมล่ะครับ
อืมคำตอบหลักๆ เลยนะคะ อยู่ที่ความเข้าใจเรื่องเบอร์กระดาษทรายกับลำดับการใช้นี่แหละค่ะ หลักการง่าย ๆ เลยคือ เบอร์น้อยจะหยาบ ส่วนเบอร์มากก็จะละเอียด เวลาเริ่มเราต้องเริ่มจากเบอร์หยาบก่อนเสมอค่ะ เช่นอาจจะเบอร์ ร้อยยี่สิบ อะไรแบบนี้ เพื่อขัดพวกรอยเลื่อย รอยขรุขระเริ่มแรกออกไปก่อน จากนั้นนะคะ ค่อยๆไต่ระดับไปเบอร์ที่ละเอียดขึ้น อย่างเช่นไป สองร้อยสี่สิบ จุดประสงค์หลักๆ เลยนะ คือเราต้องการลบรอยที่เกิดจากกระดาษทรายเบอร์หยาบอันก่อนหน้าค่ะ ถ้าเราข้ามเบอร์ไปเลยแบบจาก ร้อยยี่สิบ โดดไป สี่ร้อย ทันทีเนี่ย รอยลึกๆ จาก ร้อยยี่สิบ มันจะยังฝังอยู่ ผิวก็เลยไม่เนียนจริง แล้วก็แน่นอนค่ะว่าใช้เบอร์เดียวขัดตั้งแต่ต้นจนจบ อันนี้ก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่ารอยจากเบอร์หยาบมันลึกกว่าที่เราคิด ต้องใช้เบอร์ละเอียดกว่ามา ค่อยๆ ลบรอยเดิมออกไปก่อน แล้วเอ่อเรื่องที่เห็นคนทำบ่อยๆ เลย คือเอากระดาษทรายกำใส่มือแล้วก็ขัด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 ไปเลย อันนี้แหละครับมันมีผลเสียยังไงบ้าง
อ่ะ อันนั้นเป็นข้อห้ามสำคัญเลยค่ะ ห้ามเด็ดขาดเลย คือการใช้มือเปล่าจับกระดาษทรายขัดโดยตรงเนี่ย แรงกดจากปลายนิ้วเราแต่ละนิ้วมันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ พอกดไม่สม่ำเสมอทั่วแผ่นกระดาษทราย ผลก็คือผิวไม้จะเป็นคลื่นค่ะ ลองส่องสะท้อนแสงดูจะเห็นชัดเลยว่ามันไม่เรียบจริง ทางแก้คือต้องใช้แท่นขัดไม้หรือ sanding block ค่ะ ซึ่งจริงๆ ก็ไม่ต้องหรูหราอะไรเลยนะคะ หาเศษไม้ที่หน้าเรียบๆ ตรงๆเนี่ยแหละค่ะ มาพันกระดาษทรายแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว มันจะช่วยกระจายแรงกดให้เท่ากันทั่วทั้งหน้ากระดาษทรายทำให้ผิวไม้เรียบเสมอกันจริง ๆ ค่ะ แล้วพอเราขัดด้วยจังหวะสม่ำเสมอบนผิวเรียบๆแบบนี้นะคะ มันจะเริ่มรู้สึกสงบขึ้นมาได้เหมือนกันนะ
อ๋อ ครับครับ พอใช้แท่นขัดแล้วผิวเรียบขึ้นแน่ ๆ ทีนี้มีเทคนิคอะไรที่แบบเหนือกว่านั้นอีกไหมครับสำหรับคนที่อยากได้ผิวไม้เนียนกริบแบบงานโปรๆเลย
มีแน่นอนค่ะ เป็นเทคนิคที่ช่างไม้เขาเรียกว่าการลูบน้ำ หรือภาษาอังกฤษคือ raising the grain ค่ะ คือหลังจากเราขัดไล่เบอร์มาเรื่อยๆ จนถึงเบอร์กลางๆ ที่เราพอใจแล้ว สมมุติว่าเบอร์ สองร้อยสี่สิบ นะคะ ให้หยุดก่อน จากนั้นก็ใช้ผ้าสะอาดสะอาดชุบน้ำแล้วบิดให้หมาดที่สุดเลยนะคะ ย้ำว่าหมาดๆนะ ไม่ใช่เปียกโชก เอามาลูบไปบนผิวไม้ให้ทั่วๆ แบบบางๆ ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทเลย
ลูบน้ำเหรอครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
พอไม้แห้งนะคะ ผิวไม้จะกลับมารู้สึกสากๆขึ้นนิดหน่อยค่ะ
เอาสากขึ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนั้นคือพวกเส้นใยไม้เล็ก ๆ ที่มันซ่อนอยู่ข้างใน พอโดนความชื้นนิดหน่อย มันก็จะพองตัวฟูขึ้นมาค่ะ ทีนี้ล่ะค่ะ เราก็เอากระดาษทรายเบอร์ที่ละเอียดที่สุดที่เราเตรียมไว้ อาจจะ สี่ร้อย หรือละเอียดกว่านั้นก็ได้ มาลูบเบาๆอีกครั้ง การลูบครั้งนี้คือเพื่อตัดยอดเส้นใยเล็ก ๆ ที่มันฟูขึ้นมาเมื่อกี้ทิ้งไป คราวนี้ล่ะค่ะ ผิวไม้จะเนียนเรียบแบบ อืม เหลือเชื่อเลย แล้วก็จะทนต่อความชื้นได้ดีขึ้นด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ละเอียดขึ้นไปอีกขั้นจริง ๆ แต่พอฟังมาถึงตรงนี้ เออผมเริ่มไม่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อแล้วแฮะ กลับรู้สึกว่ามันเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้สมาธิ แล้วก็ความใส่ใจมากๆเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ การขัดไม้ด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ การเคลื่อนไหวมือซ้ำๆอย่างตั้งใจเนี่ย มันมีส่วนคล้ายกับการทำสมาธิมากๆเลยนะคะ มันช่วยให้เราได้อยู่กับปัจจุบัน ได้เหมือนกับการขัดเกลาจิตใจตัวเองไปพร้อมๆ กับการขัดเกลาผิวไม้นะคะ มันสอนเราเรื่องความอดทน การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามไป คุณค่า หรือความรู้สึกว่างานชิ้นนี้มันแพง มันดูดีเนี่ย เอาจริง ๆ มันไม่ได้มาจากราคาไม้แพง ๆ เสมอไปนะคะ แต่มันคือเวลา แล้วก็ความใส่ใจที่เราใส่ลงไปในขั้นตอนสุดท้ายนี่ต่างหากค่ะ นี่คือการสร้างคุณค่าที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ด้วยใจแล้วก็ด้วยปลายนิ้วเราจริง ๆ
เยี่ยมเลยครับ ฟังแล้วเห็นภาพเลย สรุปได้ว่าการขัดไม้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจหลักการเทคนิคที่ถูกต้อง มันก็ไม่ใช่แค่การทำให้ไม้เรียบๆไปงั้นๆ แต่มันคือกระบวนการที่เต็มไปด้วยความใส่ใจจริง ๆ เปลี่ยนไม้ธรรมดาให้ดูมีราคาขึ้นมาได้ทำให้เราใจเย็นลง สงบขึ้น แล้วสุดท้ายคือการเพิ่มคุณค่าจริง ๆ ให้กับงานไม้ชิ้นนั้น ใครที่กำลังทำงานไม้อยู่ ลองปรับมุมมอง ลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้นะครับ นอกจากได้ผิวไม้ที่เนียนสวยขึ้นแล้วเนี่ย ไม่แน่ว่าอาจจะค้นพบว่า เออ ช่วงเวลาขัดไม้นี่แหละ คือช่วงที่ผ่อนคลายที่สุดก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วพอมองในมุมนี้นะคะ เมื่อเราทุ่มเทเวลา ลงแรงขัดผิวไม้จนเรียบเนียนสวยสมบูรณ์แบบอย่างที่เราต้องการแล้วเนี่ยคำถามสำคัญถัดไปที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วเราจะรักษาปกป้องความงามที่เราสร้างขึ้นมานี้ จากพวกปัจจัยภายนอก อย่างเช่นน้ำ ความชื้น หรือรอยขีดข่วนต่างๆ ได้ยังไง อันนั้นก็เป็นอีกมิติหนึ่งของการดูแลผิวไม้ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งเราอาจจะมาคุยกันในครั้งต่อไปนะคะ
TalkTumMai. Build your story.